สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเด็กๆเลี้ยงฉลองนะคะสำหรับปิดเทอมก็พามากินโอทาวนะคะ แถวบ้านนะ สวัสดีครับก่อนสกายครับซาซาสวัสดีค่ะ โอเค มาออเดอร์กัน Open What do you want? โอทาวก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ มี white coffee นี่ไงมี เอ บี ซี เอ บี ซี คือน้ำแข็งใสบ้านเรานั่นเองนะคะ Do you want? ตอนนี้ ตอนนี้ก็ปล่อยให้แม่นางนะคะ แม่นางเลือกก่อน แล้วดูผม
พี่เอาอันนี้เหรอ
ผมปิดหน้า Egg เหรอ ไม่เอาดินเนอร์ไงคะลูก Dinner another have uh the baby set กินมามิสิ มาแม่มาดูนะคะ นี่เขาก็จะเป็นกาแฟนะคะ นี่ของเขาเลย มีทั้งอาราบิก้านะคะ นี่
ฉันฉันเอาสวยเลย
นี่ไง เอาเมี่ยนไหม อันนี้ก็คือกาลาเมียนนะคะ
อย่าเอาสวย
เอาเมี่ยนนะ
สวย
eat เมี่ยนด้วยนะ เอาเมี่ยนด้วยแล้วก็ต้องเดี๋ยวออเดอร์ให้สวย เอา เอ บี ซี
ไม่เอาน้ำ
What do you want eat first?
อ่าแล้วก็โอเค
ลูกแม่น่าเบื่อมากเลย จะกินแต่น้ำอย่างเดียวข้าวไม่กิน นี่นะคะ เด็กๆก็เอากะละเมียนนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ เด็กๆก็สั่งข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็มีของกินเล่นนะคะ นักเก็ต นี่
นี่
ก็ snack เนาะ อ่า อันนี้คืออะไรอะเกี๊ยวทอด ก็ไม่พ้นไก่ทอดอยู่ดีนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่จะมาสั่งนะคะ แม่อยากกินนาซิลาม่านะคะ
ตัว
อ่ะ อันนี้นะคะคือกาลีไก่นะคะ
โคลา
เดี๋ยวแม่จะสั่งนี่นะคะ กาลีไก่มาให้เพื่อนๆดูนะคะ อืม แต่แม่ชอบกินเปรี้ยว <laughs> แม่อยากทานอาซัม อาซัมลักซ่าเนาะ เดี๋ยวแม่แม่สั่งตัวนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่นะคะ ที่นี่ก็มีขายน้ำลำไยนะคะ เหมือนที่แม่ทำเลย เห็นไหมคะ นี่ แล้วอยากจะบอกว่าแก้วนี้ แปดสิบสอง บาทเลยนะคะ <laughs> เพื่อนๆ แม่แม่เอา เอ บี ซี ไหมคะ นี่คือ เอ บี ซี นะคะ หน้าตาของน้ำแข็งใสมาเลเซียค่ะ
ไม่เอา
อ้าว เมื่อสักครู่น้องบอกว่าน้องจะกิน
ไม่เอา
โอเค น้องไม่เอา What do you want?
ช็อกโกแลตเหรอ โอเค น้องจะเลือก พี่สกายสั่งแล้วนะคะ น้ำมะนาวเลมอนนะคะ ตัวนี้ นี่น้ำมะนาวเลมอนนะคะ นี่ พี่สกายเขาก็จะรู้นะคะว่าเขาคอเจ็บนะคะ ไอ โอเค แต่ลูกสาวแม่ โอ้ ค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ โอริโอใช่ไหมคะลูก เป็น white coffee แหละ นี่คือกาแฟนะคะลูก coffee เอาไหม
อันนี้เลย
นี่ก็ white coffee ค่ะ อันนี้ก็เป็น นี่ไงช็อกโกแลต เอาไหมคะ
อ้าว
แต่มันข้างบนมันเป็น นี้ เอา coffee ไหม แชร์แชร์กับมามิ มามิ drink with you นะ โอเค เอา บิล C X
อืม
two one อันนี้คือตัวอะไรคะ ตัวนี้น่าหม่ำจังเลยอ่ะ นี่มันมีสาม สามอย่างอะเห็นไหม มีดำ มีขาว แล้วก็เนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ยแม่รู้แน่นอนว่ามันเป็นชาเย็น อันนี้นม ไอ้ข้างล่างเนี่ยคืออะไร อันนี้น่าจะชื่อว่า three layer เพราะว่าแม่มาอยู่นะ แม่เคยกิน เขาเรียกว่า three layer แต่กลับไม่ใช่ เขาชื่อว่า coconut candy นะคะ โอเค มา มาลองกัน S C four โอเค one two โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกันนะคะ ตอนนี้แม่ก็ได้เขียนนะคะ ไปในบิลเรียบร้อยแล้วจ้า พามาดูหน้าตาเด็กๆนะคะ ระหว่างที่รอทานอาหารนะคะ ตรงข้างๆนะคะ ก็จะเป็น เก้าสิบเก้า mini market นะคะ เพิ่งมาเปิดใหม่ <laughs> ไอตัวนี้ก็จะโชว์อะไรคะ number ten เหรอลูก บอกเบอร์เหรอคะ บอกหวยนะคะ นะคะ ข้างนอกนะคะ คันนี้ก็จะเป็นรถแม่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรา ตรงเนี้ยซอยออกมาตรงเนี้ยค่ะ บ้านเรา เลี้ยวมานี่ก็ถึงเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ฝั่งตรงข้ามฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ
แม่ชอบค่ะโยก
โอเค go toilet นะคะ ห้องน้ำที่นี่ก็มีนะคะ สะอาดสะอ้าน ตรงมุมนี้เคาน์เตอร์เขาก็จะมีขายกาแฟค่ะ สามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะคะ เวลาที่เรามาซื้อที่นี่เขาก็จะเป็น เป็น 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 เป็นกล่องนะ กล่องละสิบ สิบเหรียญกว่านี่แหละ ก็ประมาณร้อยกว่าบาท แต่แม่พามาดูเขามีตัวใหม่สินค้าใหม่คือคุกกี้ นี่นะคะ คุกกี้ มาดูมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ อันเนี้ยเหมือน ข้าวซอยตัด <laughs> เหมือนไอ้ก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ ไอ้ข้าวซอยตัดภาษาเหนือข้าวซอยตัด ที่เป็นอ่าตัวของเส้นเส้นอ่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ข้างในก็จะมี มีไส้ นะคะนี่ ราคากล่องละ หนึ่งร้อยเก้าบาทนะคะ นู่นค่ะ โซนกาแฟ ก็ราคาเดียวกันค่ะ หนึ่งร้อยเก้าบาท เห็นไหมแม่บอกแล้ว <laughs> แม่ซื้อบ่อย นี่ค่ะ เพราะแม่จะชอบกินนะคะ วันนี้ที่นี่ไม่มี เขาจะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ อ่า นะ กลับมา แล้วก็โซนโรงแรมนะคะ โซนข้างนอกหลอดไฟตกแต่งร้านสวยหรูค่ะ สวยงามนะคะ นี่ นี่ก็เป็นหน้าตาอาหารของโอทาวนะคะ สนามบินนะคะก็มีขายค่ะ มีทั่วมาเลเซียเลยนะคะ น่าจะเป็นร้านอาหารแบบนะ เหมือนเหมือนเหมือนอะไรบ้านเราดี ก็ประมาณแบบ Starbucks มีชื่ออะค่ะ ก็เหมือน Starbucks อ่า เหมือน เอส แอนด์ พี บ้านเรา เหมือนอะไรดี ชาบู ชาบู <laughs> ชาบูแต่เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็มารอหน้าตาอาหารกันเนาะ มาแล้วนะคะ น้ำเลมอนฮันนี่นะคะ ของพี่อ้วนนะคะ พี่อ้วนจะไม่ชอบ กินน้ำหวานนะคะ พี่อ้วนเขาชอบกินแบบนี้นะคะ ชามะนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ไหน เอา mask out bring out your mask bring out your mask น่ะ snack ของเด็กๆมาแล้วนะคะ นี่ ไก่ปั๊บ นะคะ นี่ Wash your hand แล้วใช่ไหม อืม โอเค อุ้ย กินเลยเหรอคะ อันนี้นะคะจะเป็น จะเป็น จะเป็น รสชาติเหมือนข้าวเกรียบแต่ไม่ใช่ข้าวเกรียบนะคะ นี่ แต่เป็นแป้งนะคะ เป็นอาหารของ อ่า มาลายูอินเดียนะคะ ที่เอาไว้กินนะคะ อู้ยกินแล้วก็ปิด <laughs> กลัวโควิดมาก นั่งดีๆค่ะลูก ผู้หญิงนั่งยังไงคะ ผู้หญิงนั่งยังไง โอ้มีกูดด้วย เด็กๆจะกินนะคะ แต่แม่ก็กินนะคะ อืม อร่อยไหมครับ อืม อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อืม นี่นะคะ ก็เป็น snack นะคะ โอเค can share
ไม่ขอ
หืม อืม Thank you โอเค it's for me มาแล้วนะคะ อาหารของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำนะคะ นี่ของลูกสาวนะคะ อันนี้ก็ของแม่นะคะ นี่ coconut candy นะคะ ครั้งแรก เดี๋ยวมาดูหน้าตา ของ นี่อาซัมลักซ่านะคะ จะ คล้ายๆนะคะ คล้ายๆน้ำยานะคะ คล้ายๆน้ำยา นี่ก็จะเป็นปลานะคะ เป็นปลาทูนะคะ แล้วของเขาก็จะมี หอมแดงเยอะมาก อันนี้ก็เป็นมะม่วงนะคะ อันนี้ก็เป็น สับปะรดค่ะ แล้วก็เส้นลักซ่านะคะ เส้นลักซ่าของเขาอ่ะก็จะเป็น นี่ใสๆหนึบๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าเส้นลักซ่านะคะ นี่ใสๆหนึบๆนะคะ รสชาตินะคะก็จะออก เปรี้ยวนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีไข่นะคะ ให้ครึ่งฟอง นี่นะคะ คล้ายๆน้ำยาปลาบ้านเราแหละค่ะ เพียงแต่ว่าเขาไม่มีกะทิแล้วก็เปรี้ยวแค่นั้นเอง แล้วก็อันนี้ก็เป็นสับปะรดกระป๋องนะคะ ก็คงจะไม่เปรี้ยวนะคะ เป็นกระสับปะรดกระป๋องเนาะ นะ อัวเด็กๆก็นะคะ ทานกันใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ วันทันหมิ่นของเด็กๆค่ะ ยังไงเดี๋ยวแม่ขอกินก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ วันทันหมิ่นเด็กๆนะคะซันซันมุฟ นี่นะคะ หน้าตาหวานทันหมิ่นของเด็กๆนะคะ tomato fish ball จูโร่ โอเค ว้า good ไหมคะลูก good นะคะ นี่ค่ะ เด็กทางนี้นะคะ จะกินแบบนี้นะคะ ฮะ
ละเลย
โยละไหม ลูกสาวบอกเผ็ดนะคะ โยละไหมโก โยละ ลูกชายบอกเผ็ดมาก แต่มันมันเผ็ดอะลูก นี่นะคะ ยังไงเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ บ๊ายบายก่อนลูกๆ บ๊ายบายสกาย บ๊ายบายลูก โอเคค่ะ ขอตัวทานก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย